พี่น้องท่านที่เคารพครับ จากนี้ไปนะครับในขณะนี้ เรามี วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ จากสถานีโทรทัศน์ TMTV อาจารย์ซิดิกมูฮัมหมัดซาอิสนะครับที่จะขึ้นมาพบกับพี่น้องศรัทธาชนนะครับ ในช่วงสั้นๆนะครับ ครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้ เพื่อนพ้องที่เคยรู้จักมาคุ้นกับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ ก็เข้ามาทักทายนะครับรวมพลังนะครับ และก็การ รวม ศึกษาไปเช่นกันนะครับ
Wait, wait, wait. Wrong.
Remember, I told him that be with him.
That's what Plato said.
Correct, yes.
Socrates said. Okay.
Okay.
All right.
Assalamualaikum. Hey, all the best.
Trip you going to.
ให้เราได้รับรู้ให้เราได้เข้าใจ ในบางสิ่งบางอย่างที่ ผลักดันชีวิตของเรา ให้ดำเนิน ท่านเริ่มต้นจากปอนอ เริ่มต้นจากการเรียนรู้ทำความเข้าใจ และก็ศึกษายูฟักกิฮุฟิดดีน บุคคลใดก็ตามแต่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ให้คนคนนั้นได้ดิบได้ดี ประสงค์ให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์จะ อยู่กับศาสนาของพระองค์ ฝักใฝ่หาความเข้าใจอัลลอฮ์ให้คนเหล่านั้นได้เข้าใจศาสนาให้ชีวิตของพวกเรานั้นได้ดีได้ดีและก็ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า จึงอยากจะให้พี่น้องได้ตระหนักให้มากๆในปัจจุบันนี้ตัวอย่างที่เห็นอย่านึกว่าเราจะได้เปรียบกับประชาคมอาเซียน อย่านึกว่าเราจะได้อะไรถือไพ่ที่เหนือกว่าอย่านึกอย่างนั้น ถ้าตราบใดที่สังคมของเรายังทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่เจริญไปสู่การพัฒนาที่ดีได้ถ้าหากว่าเราเข้ากันไม่ได้ ถ้าหากว่าเรามัวทะเลาะเบาะแว้งกันถ้าหากว่าเรามัวแต่ตัดขาดกัน คนเก่งของเรามีเยอะ คนที่มุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อสังคมของเรามีเยอะ แต่เราติดอยู่ตรงนี้นะครับที่เราไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อันเนื่องมาจากว่าเราทะเลาะเบาะแว้งกัน เลิกได้ไหมครับพี่น้อง อะไรที่ผ่านมาหยุดเอาไว้ตรงนั้น เริ่มต้นกันใหม่พี่น้องครับ เจอกันต้องสลามกัน เจอกันต้องให้อภัยกัน เจอกันแล้วสังคมนั้นจะไม่สามารถเจริญไปสู่การพัฒนาที่ดีได้ถ้าหากว่าเรายังทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะฉะนั้นอภัยให้แก่กันและกัน แล้วก็พยายามนะที่จะให้มีถ้อยคำที่ได้ และสังคมของเรา จะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
หลายที่หลายแห่งทีเดียวนะครับพี่น้องศรัทธาชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับจากนี้ไปนะครับ เพื่อความเป็นประกัดความเป็นดีนนะครับ ฮะยีมูฮัมหมัดเกโซเกหลีนะครับ ขึ้น กล่าวปิดเวทีขอบคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติและก็ ขึ้นมาดูอา ปิดเวทีอย่างเป็นทางการนะครับเรียนเชิญโต๊ะครูมัสยิดนูรุดดีน ฮะยีมูฮัมหมัดเกโซเกหลีขึ้นสู่เวทีเลยครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ โต๊ะครูมัสยิดนูรุดดีนนะครับ ฮะยีมูฮัมหมัดเกโซเกหลีนะครับ ขึ้นกล่าวปิดเวทีขอดุอาจากอัลเลาะห์ตะอาลาให้พี่น้องท่านที่เคารพอย่างเป็นทางการ
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم جميعا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على ما لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yang amat berhormat Tuan Haji Abdul Aziz, penatu kumpulan selaku Syekh Al-Islam, Tuan Sekretari ASEAN dan Tuan Sekretari Soboto, Datuk Seri Muhammad Nazri bin Tan Sri Abdul Aziz, Tuan Gubernur Wilayah Songkhla, Tuan sekalian dan hadirin yang berbahagia sekalian. Saya Haji Muhammad Almarhum Al-Haji Hussein atas nama pengerusi Masjid Nuruddin dan pondok di sekitarnya. Bang, saya merasai bangga dan sangat berbahagia sekali setelah melihat kedatangan para hadirin sekalian yang sanggup meluangkan waktu untuk memberi dokongan supaya dapat membina Masjid Nuruddin yang baru. Di samping itu juga saya banyak terima kasih kepada syarikat Akibem dan Al-Adami dan TTM yang selalu membantu dan memberi bantuan kepada masjid-masjid pondok-pondok di sekitar ini. Terutama sekali dapat mengadakan majlis bantuan jariah, wakaf jariah yang begitu meriah pada hari ini. Akhir dengan kedatangan Dan bantuan amalan jariah dari hadirin sekalian. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala membalaskan tempat yang terbaik di syurga nanti. Amin ya rabbal alamin. Saya disudahi dengan lafaz yang mulia, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wallahu waliyut taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wabarakatuh.
เอานับหนึ่ง สอง สาม โอเค